วันนี้ย่าได้พามาไหว้ ไหว้หลวงพ่อใหญ่นะคะ นี่ค่ะ แต่ค่อยๆแผ่ลงมาให้เห็นทั้งหมดนะคะ หลวงพ่อใหญ่ วัดไทรน้อยนะคะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เมื่อกี้ไปไปฝั่งนู้นไปวัดฝั่งนู้นเจอหลวงพ่อ ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะให้โยมมาเปิดประตู เพราะว่าปกติจะต้องปิดประตูไว้ เพราะว่ามีพระศักดิ์สิทธิ์อยู่มีพระเก่าแก่อยู่ข้างในนะคะ แล้วมาดูตรงนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นป้ายเขียนบอกเอาไว้ว่าหลวงพ่อใหญ่โบสถ์มหาอุดวัดไทรน้อยนะคะ บรรพบุรุษได้บอกขานเล่าต่อกันมาว่าชุมชนชาวมอญที่มาตั้งถิ่นฐาน อยู่นี้ได้ติดตามพระนเรศวรมาตั้งแต่ เมื่อครั้งที่พระองค์ประกาศอิสรภาพที่หงสาวดีแล้วเดินทางกลับกรุงศรีอยุธยา เมื่อครั้งนั้นคนมอญที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่แห่งนี้ ก็ได้นำทำมาหากินร่วมกับคนพื้นถิ่นผสมกลมกลืนมีอาชีพทำนาปลูกพืชทำอิฐมอญมิน่าล่ะทางเข้ามาย่าเห็นมีมีโรงงานทำอิฐมอญอิฐแดงอะค่ะลูกเยอะแยะเลย แล้วก็เอาทำอิฐมอญไปสร้างกรุงศรีอยุธยาในพื้นที่ก็เป็นทุ่งเลี้ยงช้าง ของกรุงศรีอยุธยาชาวมอญก็ได้สร้างวัดสร้างโบสถ์มหาอุดโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์มหาอุดนะคะลูกขาซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมมอญและมีเจดีย์อยู่ด้านหลังโบสถ์ภายในโบสถ์สร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย เรียกชื่อว่าหลวงพ่อใหญ่ และได้ตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดช้าง ต่อมา เปลี่ยนชื่อเป็นวัดบ้านมอญเพราะเป็นวัดที่คนมอญอยู่อาศัยชาวบ้านมอญและบ้านใกล้เรือนเคียง เมื่อเกิดน้ำหลากท่วม ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดแต่บริเวณรอบโบสถ์มหาอุดน้ำไม่ท่วม ชาวบ้านจึงมาอาศัยนำสัตว์เลี้ยงหนีน้ำมาอาศัยตลอดทุกปี ชาวบ้านมีความเคารพศรัทธาหลวงพ่อใหญ่ มีการร่วมกันบริจาคเงินบูรณะปฏิสังขรณ์หลวงพ่อเจดีย์และส่วนต่างๆของโบสถ์มหาอุด เพื่อให้ยังคงสภาพไว้ไม่ให้ถูกทำลาย และชาวบ้านช่วยกันทำนุบำรุงกันมาตลอดส่วนชื่อวัดไทรน้อย ไม่ทราบว่าตั้งขึ้นเมื่อปีเมื่อปีใดจนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรมศิลปากรได้มาบูรณะส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมและเปลี่ยนกระเบื้อง หลังคาใหม่พร้อมกับได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชื่อว่าโบราณสถานวัดไทรน้อย นี่ก็คือ หลวงเดี๋ยวจะเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อใหญ่กันนะคะ ภายในโบสถ์มหาอุดวัดไทรน้อยแห่งนี้ค่ะ นี่นะคะ โอ้หลวงพ่อใหญ่แต่สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ดูนะคะ นี่แหละค่ะหลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ ค่ะ พ่อขึ้นไปเลยพ่อเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิป ย่าได้จุดธูปเทียนกราบไหว้ขอพรอธิษฐานจิต ว่าหากย่ามีโชคมีลาภในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ย่าจะไปสร้างพระเศียรพระพุทธไสยาสน์ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่ที่ย่าได้ไปเที่ยวมาแล้วพบว่าพระเศียรของท่านชำรุด อยากจะเอาเงินส่วนนี้ถ้าได้นะคะ ไปสร้างทำนุบำรุงที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดย่าพาทุกคนมากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่นะคะ ในโบสถ์วัดมหาอุดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความเจริญโชคดี ใครที่ได้มีมาดูคลิปย่าในวันนี้ก็ขอให้หลวงพ่อใหญ่ประทานพร ให้โชคดีคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกคนเทินสาธุสาธุสาธุ นี่เห็นไหมคะ มีทางออกทางเดียวค่ะที่เขาเรียกโบสถ์มหาอุดนะคะ มีทางออกทางเดียวเลยนะคะ ทางเข้าทางออกอยู่ทางเดียวกันค่ะ สังเกตไหมคะ ในโบสถ์เมื่อกี้ย่าลืมบอกไป จะมีเสาไม้ตะเคียนนะคะ จำนวนทั้งหมด สิบ เสาสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางเลยค่ะ โบสถ์หลังนี้นะคะ เชื่อว่ามีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่ทุกต้น เพราะฉะนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะคะ เป็น เป็นในทุนเป็นเจ้าของที่เขาซื้อ เขาก็ซื้อที่ดินตรงนี้ไว้แล้วเขาก็ขุดเอาทรายไปขาย แต่แรกคิดว่าเป็นแม่น้ำแต่มันไม่ใช่นะคะ ทางชาวบ้านแถวนี้เขาก็นี่นะคะวันลอยกระทง เขาก็มาลอยกระทงกันเป็นเวิ้งน้ำ แต่แรกคิดว่าเป็นแม่น้ำ เขาบอกมันไม่ใช่แม่น้ำค่ะ เป็น เป็นทะเลสาบนะคะ เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่แล้วก็ลึกมาก มองดูเหมือนทะเลเลยนะคะเนี่ย มองดูเหมือนทะเลเลยค่ะ กว้างใหญ่ เป็นลึกเลยแหละ แต่เขาบอกว่าน้ำก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ เพราะว่า เนี่ยแต่แรกมองดูเป็นแม่ คิดว่าเป็นแม่น้ำ นี่ยังมีกระทง เขาบอกว่ายังไม่ได้เอากระทงขึ้น เขาก็จะลอยกระทงกันในนี้ ขุดลึกลงไปจนกระทั่งน้ำข้างล่าง นี่เป็นน้ำกร่อยนะคะ เป็นน้ำกร่อยเลย เอาปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ ยังได้ความรู้จากคนที่เฝ้า ที่มาไข มาไขประตูให้เข้าไปไหว้นะคะ นี่ค่ะ พามาชมเลยได้ทะเลสาบน้ำกร่อยไปด้วยเลยนะคะ ทำไมน้ำตรงนี้ถึงกร่อยเหมือนน้ำเค็ม ก็เพราะว่าการขุดเอาทรายไปขายเนี่ยเขาจะขุดลงไปลึกมาก ชนิดว่า รถบรรทุกที่ลงไปขนทรายขึ้นมาเนี่ยมองจากปากบ่อไปประมาณเป็นกล่องไม้ขีดเท่านั้นเองลึกมาก เพราะฉะนั้นแน่นอนตาน้ำมันก็ถึงกับน้ำทะเลเลย ตอนเหตุเกิดสึนามิตรงไทรน้อยเขาบอกว่าน้ำในบ่อแบบอย่างเงี้ยบ่อใหญ่มากเหมือนกัน เป็นบ่อตกปลาแถวอำเภอไทรน้อยจังไอ้บางบัวทองนนทบุรีนะคะเขาบอกว่าน้ำตรงเนี้ยน้ำในบึงในบ่อเขาเนี่ยจะหายลงไปเยอะเลย เพราะว่ามันดูดออกไปไงคะ มันเชื่อมถึงกันไปถึงทะเลเลยนะคะ น้ำแบบนี้ค่ะ เชื่อมไปถึงถึงใต้น้ำใต้ทะเลเลย น้ำสภาพบ่อตรงนี้จึงเป็นน้ำกร่อย รดน้ำต้นไม้ก็ไม่เติบโต